ครับสวัสดีผมมังคุณพระและที่นี่คืออำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเมืองที่มีแต่ของกินใครดูคลิปนี้อ้วนนะ
ขอบพระคุณคนขมโรงทุกคนด้วยนะฮะ feedback EP ที่แล้วดีมากๆ น่ารักมากๆ ขอบคุณมากๆ ทุกๆคอมเมนต์เลย และ EP นี้ไม่พลาดแน่นอน ผมจะพาทุกๆคนไปกินของดีบ้านเกิดผม ผมจะบอกเลยนะว่าลพบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่น่าอยู่ เป็นเมืองที่น่าอยู่ และหลายๆอำเภอก็มีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ที่แบบว่าแตกต่างกันไป แต่ว่าของกินเนี่ยคือแบบว่าสุดทุกอำเภอจริงๆสำหรับลพบุรี แต่ EP นี้ที่นี่คมโรงถิ่นผม ผมจะพาทุกคนไปดูของดีกัน และผมจะทำให้คนคมโลงทุกคนคิดถึงบ้าน
เสน่ห์ของโคกสำโรงคือมันไม่ใช่แค่ของกินนะผู้คนน่ารักมากดูแลสกอตน่ารักไหม เขาแอบงงนะมึงใครวะเนี่ยเปิดประเด็นเลยเจ้าแรกไก่ทอดพิกุลแก้วคือผมจะบอกเลยว่าไก่ทอดเนี่ยมีบทบาทกับครอบครัวผมเช่นกันคือมันจะอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมสุขสำราญซึ่งเป็นโรงแรมที่ครอบครัวผมก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะแต่ผมจำไม่ได้แล้วและ EP นี้ต้องขอบคุณโคกสำโรงด้วยนะบอกว่ามาอีกได้ไหมเรียกร้องมาเดี๋ยว เอ้ยขอบคุณครับกูถึงไหนแล้วนะอีเจนั่นดึงสติซะก็คืออยู่ตรงโรงแรมสุขสำราญมันมีแบบว่ามีเออไปไม่เถอะ สวัสดีครับซึ่งผมก็เติบโตมาตรงโรงแรมสุขสำราญอ่ะถูกต้องไหมเพราะว่าโรงงานลูกชิ้นก็จะอยู่ตรงนั้นด้วยของเตี่ยเหนื่อยกับ เอฟ ซี จังเลยถึงไหนแล้ว
สุขสำราญ
คือต้อง
แม่งเลยอะ
ต้องบอกก่อนว่าสุขสำราญเนี่ยเป็นโรงแรมที่เก่าแก่มากเท่าที่จำได้คือสุขสำราญเฉลิมโชคแล้วก็อะไรราม่าโรงหนังตรงนี้คือในโคกสำโรงเนี่ยเจริญนะเมื่อก่อนอ่ะมีโรงหนังสองโรงเป็นโรงจำปากับโรงเย็นหาอะไรละบ้าหรือไงโรงหนังเออนี่เราอยู่กันหน้าเฉลิมโชค
ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนอำเภอโคกสำโรงเจริญมากเลยนะ มีโรงหนังทั้งหมดสองโรง แล้วก็รู้สึกว่าลิมกมลอินเตอร์เนี่ยหลานเจ้าของโรงหนังเป็นเพื่อนผมด้วยไอโบเพื่อนผมเองรู้จักกันตั้งแต่เด็กเลย และอยากจะบอกคุณผู้ชมทุกๆคนว่าตั้งใจดูวิดีโอคลิปนี้ให้ดีๆ เพราะว่าร้านแต่ละร้านหรือว่าสถานที่ที่เราไปแต่ละที่เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเป็นคนพื้นที่เนี่ยคุณจะคิดถึงบ้านแน่ๆ แต่สำหรับคนพื้นที่อื่น ผมบอกเลย ผมจะพาคุณย้อนวัยไปกับผม
และนี่คือไก่ทอดพิกุลแก้วคนนี้แบบว่าคือที่เนี่ยมันเหมือนกับข้าวตอนเย็นทุกวันนะก็จะมีถ้าเอาเอาเมื่อก่อนเลยนะจะมีไก่ทอดก็จะเป็นตีนไก่ทอดน่องไก่ปีกไก่ปลาเห็ดนี่หรือที่เรียกว่าทอดมันนี่แต่สมัยเด็กๆกูเรียกปลาเห็ดมึงเรียกว่าอะไรอะสิงห์บุรีเรียกว่าอะไรสิงห์บุรีในเมืองเมืองปลาเลย
ปลาเห็ด ปลาเห็ด
มึงเกิดมาก็ปลาเห็ดใช่ปะ
ปลาเห็ดกับทอดมันอะ
อ่ะปลาเห็ดอ่ะงั้นคอมเมนต์มาใครที่เรียกปลาเห็ดคอมเมนต์มาใครที่เรียกทอดมันคอมเมนต์มาถามมึงจริงมันต่างกันยังไงมันก็เหมือนกันเออแต่ว่าเนี่ยต้องรอคิวมากๆและที่มันมีบทบาทตรงนี้เนี่ยผมวิ่งเล่นสมัยเด็กๆเนี่ยวิ่งเล่นตลอดเลยอันนี้โรงแรมสุขสำราญส่วนข้างหลังนี่จะเป็นโรงงานลูกชิ้นพ่อผมและประตูเนี่ยบ้านเขาก็จะเป็นทะลุข้างหลังได้เลยกูเดินไปดูได้เลยนะเขาก็ไม่ว่านะเดินเพราะตอนเด็กๆกูก็เดินเข้าออกกระจุยกระจายหมดมันจะแบบว่าอำเภอโคกสำโรงมันจะเป็นอำเภอเล็กๆเอออบอุ่นอบอุ่นคืออันนี้นานจริงเก่าจริงอายุสามสิบหกอ่ะเกิดมาก็เจอร้านนี้แล้วร้านนี้สามสิบหกปีและก่อนหน้านั้นอีกสี่สิบ turn แล้วดูสภาพคนต่อคิว ไม่ต่างจากผู้ประสบภัยอะไรสักอย่างรับถุงยังชีพ จะได้กินไหมเอาอะไรปีกไก่น่องปลาเห็ดจบ สั่งสั่งไปยังพี่ สั่งอะไรไปมั้งไม่พี่สั่งเสียลูกเมียบ้างยังหรอเอายังโทษโทษโทษหยอกหยอกคงต้องสั่งไว้ก่อนนะฮะแล้วเราก็คือวันนี้เรามีเป้าหมายแล้วว่าเราซื้ออะไรบ้างอันอันเพื่อนผมนะครับสองคนนั้นอันนี้เพื่อนสมัยเรียนสวยนะแต่เมื่อก่อนเตะบอลด้วยกันขาดิบึ้มเคยเห็นหมูเด้งไหมนี่สองเด้งเจ้ามือแดกเรียบคนนั้นชื่อบุปผาเออคนนั้นชื่อบุบแล้วหยอกหยอกหยอกก้ามปูนะอันนี้ก้ามปูเปิดร้านเสริมสวยป่าวะช่วงนี้เปิดร้านเสริมสวยนะฮะญาติใครตายแต่งหน้าให้ได้นะฮะตรงมีอีกร้านหนึ่งอีกร้านหนึ่งไม่เคยลืมหมูสเต๊ะอยู่พิกัดนะฮะวงเวียนนะตรงข้ามกับป้อมตำรวจเลยเยื้องๆกันนะฮะหน้าหน้าร้านหน้าร้านแก๊สนี่คือเด็ดเพราะว่าอยู่มานานมากปีนี้ปีที่เท่าไหร่นะพี่
แต่พอพี่
เฉพาะพี่
สี่สิบแปด
พี่สี่สิบแปดปีไม่ใช่อายุที่เอาขายที่
สามสิบกว่า
แต่ไปโชว์อายุซะแล้วแต่เขาก็รู้ว่าหมดเมนแล้วไง
รุ่นที่สามแล้วอ่ะพี่
อ๋อพี่รุ่นที่สามแล้ว ทศวรรษกว่าๆหลายๆทศวรรษอยู่แหละดูแล้วก็คือนานมากผมเกิดมาก็คือเจอเลยนะครับระหว่างเรา present อยู่นะฮะก็มีลูกค้ามาลุมนะซึ่งตรงหน้าผมก็จะมีลูกค้าคนหนึ่งที่มองเหมือนว่าผมกำลังทำอะไรอยู่สักอย่างนึง
ไม่เพิ่งดู EP แรกไปเพิ่งดูจบไปเมื่อบ่ายนี้เองก็ว่าพี่มันทำเหมือนจะขายไม่ครบนะ
อ๋อ เพิ่งดูจบไปเมื่อบ่าย แน่ใจเย็นลูกคือผมบอกเลยนะรออีกหลาย EP แน่นอนเนื่องจากโคกสำโรงอ่ะร้านไหนก็อร่อยแล้วดูดิอย่างห้างสรรพสินค้าหรือส่วนรวมอะไรสักอย่างร้านค้าร้านขายเยอะมากและอร่อยทุกร้านเพราะฉะนั้นแล้วรอยาวๆเราจะทำออกมาเรื่อยๆจนกว่าแม่งจะครบทุกร้านเพราะตอนนี้ด่ากันในช่องทางร้านหนูล่ะร้านหนูร้านหนูขายหรือโรงเย็นไงอ๋องอันน่ะมึงจะบ้าหรือไงหรือกลัวของแดกเดี๋ยวเราสั่งเลยชุดหนึ่งเต็มๆเพราะว่าของแท้แน่นอนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสองถุงและตรงนี้ก็บอกอ้าวสวัสดีครับ ผมเป็นลูกชายเฮียอู๊ดครับคนสุดท้องเลยได้ยินเมื่อกี้ลูกตาอู๊ดโอเคใช่ครับไปแล้วครับขอบคุณครับขายดีขายดีนะ
อย่างที่ผมบอกอะอำเภอโคกสำโรงมันเป็นอำเภอเล็กๆน่ารักน่ารักนะมินิมอลมินิมอลอบอุ่นมากผู้คนคือแบบว่าง่ายคุยง่ายอยู่มันแบบง่ายๆอะแล้วของกินนี่คือเอกลักษณ์เลยนะจอดร้านไหนอร่อยร้านนั้นและบอกเลยว่าอำเภอโคกสำโรงเนี่ยมันเหมือนมันมีมนต์ขลังนะอะไรที่ผมเคยเห็นตั้งแต่เด็กๆอะมันยังอยู่มันแปลกนะมันยังอยู่ทั้งๆที่โลกก็หมุนไปเรื่อยๆ
มีขนมจีนขายด้วยไม่ใช่แค่ข้าวโพดหนึ่งถุงแล้วดูดิดู process นี่คือแบบ original จริงบอกแล้วคือต้องเก่าแค่ไหนอะแล้วเมื่อก่อนมันจะไม่มีแบบพวกนงพวกเนยนะไม่มีน้ำตาลมะพร้าวเลยใช่ไหมแม่น้อย อันนี้แม่น้อยแม่น้อยกับลุงเล็กหรือเปล่า ใช่แม่การเพื่อนผมดีปีใหม่นะครับขายดีขายดีพิกัดหน้าร้านกมลพันธ์อย่าลืมนะข้าวโพดคั่วนะลุงเล็กป้าน้อยนี่
สมัยนี้นะเด็กสมัยนี้จะกินป๊อปคอร์นอร่อยอร่อยมันก็ต้องนึกถึงโรงหนังอะแต่ถ้าสำหรับเรานะวัยรุ่น เก้าสิบ นะหนังกลางแปลงและร้านที่ทุกคนกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้ผมบอกเลยว่าโคกสำโรงเขารู้กันดีโนหนึ่งสายขนมหวานต้องน้าปันเท่านั้นคือร้านนี้ผมบอกเลยว่ามี สี่สิบ ปีแน่ๆและอีกอย่างนะน้ำแข็งใสในทุกวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าอะไรแบบนี้ป่ะแต่สำหรับบางร้านในอำเภอโคกสำโรงผมบอกเลยว่ายังใส่มืออยู่จ้า ต้นฉบับอย่างแน่นอนบางร้านนี่ไหลแทบหลุด
เจอแล้วเจอแล้วจ้า EP ที่แล้วไม่เจอจ้าน้ำมันขนมหวานนะนี่ผมบอกเลยว่านานมากน้ำมันผมถามหน่อยขายมากี่ปีแล้ว
โอ้สามสิบอัพแล้วมั้งแต่ตรงแต่ตรงเนี้ยมันสี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเจ็ดแปดปี
สามสิบ up ถ้าถ้าตรงนี้เจ็ดแปดปีแต่ถ้า original เลยน้ำมันขายมานานมากคือลืมตาอุบัติมาผืนธรณีโคกสำโรงเนี่ยผมเห็นเลยเห็นมาเลยเตี่ยจะชอบแบบว่าซื้อบ่อยเตี่ยจะชอบกินสลิม
นี่จากคนหล่อๆเดี๋ยวนี้จุ๊บไม่หล่อแล้วนะเนี่ย
ไม่ได้ใจเย็นที่น้ำปั่นนี่เอ๊ะ ออกที่บ้องทีวีเขาเออไม่ดี <laughs> คนคนสมัยก่อนเวลาเห็นก็ออกทีวีวันนี้เอาข้าวโพดขนมปังกระจับแล้วก็คนอื่นกินอะไรเราจงเราช่องลืมเลยน้ำมันอันนี้อะไรขายดี
อันนี้ขายดี
ไหนไหนกระจับโหดูกล้วยดูความฉ่ำกล้วย นี่ลูกค้าประจำเป็นเบาหวานเป็นสี่ห้าคนตอนนี้เหลือที่ซื้ออยู่สองคนนอกนั้นตัดแข้งตัดขาเดินออกมาซื้อไม่ได้อันนี้เดี๋ยวทุกคนจะกินอะไรก็เดี๋ยวสั่งเลยเพราะว่าเพียบเลยวันนี้เอากลับแน่นอนบอกเลยว่าออฟฟิศลูกเฮียอู๊ดเบาหวานแดกแน่นอนนี่ผมบอกเลยอันนี้ลูกพี่ผมเองเจ้าของร้านข้าวต้มยิ้มยิ้มอยู่มานานจริง
ข้าวแกงข้าว
ข้าวแกงยิ้มยิ้มแต่อยู่ร้านข้าวต้มข้างๆร้านข้าวต้มอ่องอันเอ้ยใช่อ่องอันป่าวะอ่องอันโต้รุ่งเนาะ อันนี้ก็ตำนานเลยนะครับอันนี้ตำนานมากเดี๋ยวชิมเลยจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ขนมปังกันเลย standard ของคนกินแบบว่าน้ำแข็งใสนะลูกจากน้ำแดงอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็น้ำแดงเหมือนกันกระจับคุณเย็นๆเลยของเรียกข้มโรงครับน้ำแข็งใสโนหนึ่งแห่งวงการเจ๊ปันขนมหวานไปร้านต่อไปผมจะพามาดูในโคมโลงคนโคมโลงรู้จักกันดีนะฮะถ้าใครได้เรียนประถมมัธยมหรือว่าอนุบาลในอำเภอโคกสำโรงนะร้านร้านหนึ่งที่เด็กนักเรียนจะต้องแวะตลอดเดี๋ยวพาไปดูไปอันนี้แถวนี้บอกเลยนะเมื่อก่อนคือร้านบ้านอาม่าผมขายผ้าสองคำนี้ใช่จะเป็นบ้านอาม่าบ้านอาม่ากูและนี่อีกหนึ่งสิ่งที่คลาสสิกที่สุดวังเพชรวิดีโอร้านเช่าวิดีโอที่แบบอยู่กับอำเภอนี้มันนานมากๆและต่อไปคือร้านที่ผมจะพาไปดูนะเด็กนักเรียนทุกคนต้องรู้จักไปถึงแล้วฮะร้านทวีรัตน์นะฮะจะขายอุปกรณ์แบบว่าการศึกษาอะไรต่างๆนะตั้งแต่รุ่นเจ้ผมอะตั้งแต่เรียนจารึกเรียนอะไรกันนะเจ้ผมอะเวลามาซื้อหมวกลูกเสือนั่นนี่ลืมวอกเกิลบ้างหาเหวอะไรมั่งก็จะมาที่นี่กันตลอดนะทวีรัตน์นี่ไง ออกมามาเลยเอ้ยคนสวยครับมานี่เดี๋ยวค่ะอันนี้หนูเรียนที่ไหนคะเนี่ยขออนุญาต
เรียนอยู่โคกสำโรงวิทยา
โคกสำโรงวิทย์ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อเลย
ชื่อชื่อเล่นไม่เล่นก็ได้ลูกเอาที่หนูสะดวกก็ได้
ชื่อชื่อการ
ชื่อโอเคแล้วมาซื้ออะไรคะเนี่ย
กระดาษร้อยปอนด์ค่ะ
กระดาษร้อยปอนด์อืมถ้าตอบกระดาษนี่พี่ดูโง่ทันทีเลยนะอันนี้อันนี้เราโคมลงวิทย์ด้วยปะคะ
ค่ะ
โคมลงวิทย์สีเหลืองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้ผมบอกนะอำเภอโคกสำโรงเด็กที่แบบว่าเด็กมปลายอะน่ารักที่สุดต้องยกให้โคมลงวิทย์เอออันนี้ตั้งไหนแต่ไรแล้วบ๊ายบายค่ะอยากเกิดรุ่นรุ่นเท่ามึงจังเลย <laughs> ทวีรัตน์ขออนุญาตครับสวัสดีครับอาม่าสวัสดีครับอันนี้อันนี้อาม่าเลยนี่ต้นฉบับเลย
อาม่าอายุเก้าสิบสี่
ไอ้อาม่าอายุเก้าสิบสี่หรอโอ้แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงอาม่าร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับทวีรัตน์เนี่ย
ห้าสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ห้าสิบกว่าปีมีมานานมากจริงๆแล้วทุกๆเช้าเตี่ยจะต้องแวะตรงนี้เพราะว่าเมื่อก่อนตรงเนี้ยจะขายซาลาเปาลูกละบาทแล้วก็จะมาซื้อแบบว่าเฮ้ยวันนี้ลืมหมวกลูกเสือแต่วนกลับไปบ้านมันก็ประมาณอีกอีกเกือบเกือบกิโลอะแล้วก็ซื้อที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยเตี่ยก็จะประมาณนั้นก็นี่ทวีรัตน์นะฮะคอมเมนต์มาใครไม่เคยแวะซื้อของร้านนี้ลองคอมเมนต์มามาอันนี้บอกเลยตำนานจริงลืมตาดูโลกอูแวะมาเจอเลยนะอันนี้ขายในครบโลมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
สามสิบเก้าปีแล้ว
สามสิบเก้าปีหน้าสี่สิบอันนี้เหมือนจะเพิ่งมาขายด้วยนะ
ไม่รู้ขายนานแล้วก็บ่ายสองครึ่ง
อ๋อขายตั้งแต่บ่ายสองครึ่งกูดูเป็นคนไม่ใช่คนที่นี่ไปเลยทีนี้อ๋อคือแต่ขายตั้งแต่บ่ายสองครึ่งเนาะปิดกี่โมง
สี่ทุ่มครับ
สี่ทุ่มเออวันนี้ผมเอาใส่ไข่ไม่ใส่น้ำตาลอันหนึ่งแล้วก็โอวัลตินหวานๆอันหนึ่งนี่เอาคนอื่นเอาอะไรบอกเลยคนอื่นเอาอะไร
มีอะไรเด็ดอ่ะ
ที่นี่อะไรอะไรขายดีที่สุดครับบาง
บอกไม่ได้ครับคนมันชอบกินอะไรก็ตี
บอกไม่ได้ครับถ้าชอบอันไหนก็ซื้ออันนั้นเลยประมาณนั้นประมาณนั้นก็ลุ้นอยู่เหมือนกันอันนี้ผมบอกเลยนะว่าดั้งเดิมมันเนี่ยคือคนโคกสำโรงรู้กันดีและในคอมเมนต์ EP ที่แล้วก็คอมเมนต์มาบอกว่าอย่าลืมโรตีบังนะใครจะลืมไปเดี๋ยวรอแป๊บนึงอร่อยแน่เมื่อกี้ยูดี้บอกว่าสั่ง signature ไปอะไรนะยี่กล้วยหอมแป้งกล้วยหอมด้วยและข้างในก็เป็นกล้วยหอมด้วย
ไปหอมสด
กล้วยหอมสดก็คือกินอันนี้พร้อมเป็นตานีได้เลยผมสบายเขียวเลยนี่นี่นี่แพ็คแล้ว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 โอ้โหรถพ่วงหลุดมาเปล่าฮะเนี่ย โอ้โหราคาท่ามกลางรถพ่วงเลยนี่อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนผมอะไม่กินกล้วยหอมเพราะฉะนั้นยูยี่เลย
แหม
โอ้โหดูความกล้วยโอ้โหกูมั่นใจว่าลิ้นลอกแน่ไม่ต้องกลัวฮะ
ไม่ต้องใช้
มือดีกว่าโอ้โหไอ้เหี้ย
มีพองนะบอกเลย
เนี่ยหลอนหลอนเมื่อกี้พ่อค้าบอกหลอนหลอนนะครับหลอนหลอน คือต้องบอกก่อนพ่อพ่อค้านี่บังกลาเทศแท้อ้ำเร็วเลยอ้ำเลย
รถนี้เป็นผีเหรอ เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่มันร้อนจริง เดี๋ยวมันเดี๋ยวรสชาติมันไอ้นี่
อะไรล่ะผมเมื่อ
มามามาพร้อมแล้วอันเนี้ย
ผมเมื่อกี้มึงเป่านมข้นกระจายเลยอะ
อืม
ความรู้สึก
กล้วยหอมเต็มเต็ม
กล้วยหอมเต็มเต็มใช่กูเห็นเมื่อกี้หยิบเหมือนข้าวเหนียวกับปลาร้าทรงหยิบอะ แล้วก็บอกหนูอ้วนจังเลยหนูอ้วนจังเลยเฮียพาหนูกินจังเลยงานมีแต่ของกินจังเลยเฮียเออแต่ก็กินไม่หยุดเลยเว้น
เอาโอติน
อ๋อนี่ของรีวิวใช่ปะอ๋อนี่ของรีวิวรีวิวนี่คือคนตัดต่อนะนะโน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  ของรีวิวมันของรีวิวมันอันนี้น่าจะของผมไข่ไข่แบบไข่เลยอะไข่แบบเหมือนไข่นะไข่แก้บนหลวงพ่อโสธรนะไข่เลยอะ ใช้ได้ ใช้ได้แล้ว
ร้อนร้อน
ก็บอก มันให้ความนุ่มคือผมไม่รู้จะพูดยังไงอะอย่างผมกินตั้งแต่เด็กอะอร่อยยังไงก็อร่อยบางครั้งกล้องไม่สามารถบันทึกรสชาติและกลิ่นได้เพราะฉะนั้นแล้วต้องมาลองด้วยตาตัวเองต้องมาลองด้วยสังขารและกายหยาบของตนเองเท่านั้นกับที่นี่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเมืองที่มีแต่ของกินอร่อยอร่อยไปแล้ว
เป็นไงอ่ะผมบอกแล้วอำเภอเล็กๆแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เต็มไปด้วยของกินที่อร่อยมากเต็มไปด้วยผู้คนที่น่ารักเต็มไปด้วยมิตรภาพที่ดีงาม ขอบคุณโคกสำโรงมากๆที่เป็นถิ่นฐานบ้านเกิดผมผมไม่เคยรู้สึกว่าไกลบ้านสักทีเลยขอบคุณทุกๆการต้อนรับไม่ว่าจะ เอฟ ซี หรือญาติพี่น้องขอบคุณทุกๆรอยยิ้มและเจอกัน EP หน้าว่าจะเป็นร้านไหน
แล้วก็มีคนบอกว่าให้รีวิวที่จอดรถของอำเภอโคกสำโรงหน่อยบอกแค่ตรงนี้นะฮะแล้วแต่เลยตามใจเลยเมืองนี้เป็นเมืองที่แบบว่าอิสรภาพในการจอดและขับขี่ดูสิเมื่อกี้มีมนุษย์ป้าคนหนึ่งจะเหยียบตีนกูเอาจริงคือที่นี่เขาขับขี่แบบแล้วอุบัติเหตุน้อยนะน้อยน้อยที่จะไม่เกิดเกิดทุกวันยอกเออก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะก็จอดเอาเอาเอาที่โอเคครับไม่รบกวนชาวบ้านเขาก็พอแล้ว